ເອົາ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ເອົາ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານກ່ອນເນາະ ຈັ່ງອັນໄປກິນເຂົ້າ. ໃຊ້ຄຳໃຫຍ່ນີ້ກວ່າ <laughs> ບໍ່ແມ່ນເກືອເນາະ.
ນ້ຳຕານ.
ເອົາ ໝາກກ້ວຍ ເຮັດໄດ້ຊະເນາະ ກິນໂຕນີ້ແຫຼະໄປກ່ອນ. ລອງກິນເບິ່ງຢູ່ ແຊບຢູ່. ໂອ້ ນີ້ເດ້ເນາະ ທາງເຂົ້ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ຊື່ປ້າຍໂຮງຮຽນນະ?
ໂດຍ.
ໂຮງຮຽນປະຖົມສົມບູນສຶກສາ. ປາໂທ້ເນາະ ເຂົ້າສຸກເຕັມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເບິດແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມກ່ຽວແລ້ວດຽວນີ້ກະເນາະ ຢູ່ໃສກະຂະມຸກຂະມຸມແລ້ວຊ່ວງນີ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຄືເປັນຄຶ້ມໆແທ້ເດ້ນີ້ ຟ້າຝົນຊິຕົກລົງມາໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຫອບເຂົ້າບໍ່ຈັກອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບເປີດກ້ອງມາເນາະ ກັບເຂົ້າສຸກເຕັມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຢູ່ໜ້າບ້ານເຮືອນຊານເນາະ ຫຼືວ່າຢູ່ທີ່ຊົນທີ່ເຊົາຂອງທາງນ້ອງແວັບມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຢ້ຽມມາຢາມທາງນ້ອງເພິ່ນອີກກ່ອນມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ ມາພົບມາເຈີກັນຄືເກົ່າກັບບ່າວຊຽງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຽງງົວຄວາຍປຸງເປ່ງປຸງເປ່ງຢູ່ອັນນີ້ເນາະ. ເນາະ ເນາະ ນີ້ເນາະ ເຂົ້າອີເຕ້ຍແດງບໍ່ນີ້ເນາະ. ເຂົ້າອີເຕ້ຍແດງ ໃສ່ມື້ນີ້ເນາະ. ມາແລ້ວບໍ່ທາງນ້ອງແວັບ?
ມາແລ້ວ
ມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົ້າ ນີ້ເນາະ ຍັງອັນນີ້.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີລູກ. ໂອ້ ລ້າງຖ້ວຍໄດ້ບາດນີ້ເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດອັນນີ້ເນາະ.
ล้างถ้วย
โดย.
มีหยัง เพิ่นต้มหยังซะนี่นะ?
หม้อนี่บ่?
โดย.
หม้อขั่วปลา.
หม้อขั่วปลา.
โดย.
เบิ่งเด้อ บ่เสียง อันนี้ไม้นะลูก หากะมาแต่โรงเรียนเจ้าก็เนาะ.
โดย.
ย่างมาคือเก่า.
โดย.
ยังขี่บ่ได้บ่รถถีบนะ?
บ่
ดอกอันนี้เนาะ มาคนเดียวบ่?
โดย.
โอ้โห เนาะ มัดผมเนาะ อันนี้มัดผมนี่ก็เฮ็ดเองบ่นี่น่ะ?
โดย.
โอ้ เนาะ เป็นทุกอย่างตัวนี่ เอา ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่นี่?
โดย.
เอา ล้างถ้วยล้างจานก่อนเนาะ จั่งอันไปกินข้าว สิได้หยังกินนะบัดนี้?
บ่มี.
ฮะ?
บ่มี.
บ่มีหยังเลย?
โดย.
อ้าวเนาะ เอา โยมง่ายอยู่บ่น้ำก๊อกเจ้า?
โดย มันเพเลย
ยังคือหัวมันคือหลุดไปเดี๋ยวนี้นี่
โดย มันหักแล้ว
โอ้ โอ้ เนาะ แตกประพะพายไปแล้วนี่
โดย.
โอ้ ว่าแล้วยางเนาะ สูบแล้วสูบอีก มื้อนั้นมื้อนี้อยู่ โย แตกเบิดแล้ว เพิ่นฮ้องกะซามแล้วนี่เนาะ
โดย.
กะซามซักเสื้อผ้า ไก่นี่ปล่อยบ่ได้เด้ ไก่นี่มันกินข้าวเบิดโลดนี่เนาะ
โดย.
ปล่อยนี่ ฮอดอยู่บ่ 200-300 โตไก่เจ้า?
บ่ฮอด.
ประมาณจักโต?
มันตายแม่เลย
มีแต่ไก่งามซ้ำอันนี้เนาะ
โดย.
ไก่พันธุ์สูงครับ ใช้อันคัดบ่ได้มีบ่นี่นะ?
บ่.
โอ้ ใช้มือฮุกเอาเลยอันนี้เนาะ
โดย.
โอ้ มันถือพออยู่ในพุ้นละว่าบ่?
เด้
ตอนแรงอยู่ช่วงบ่ายๆนี่ก็ไปอีกบ่นี่
โดย
ไปประมาณจักโมงกับบ่ายโมงบ่ไป
บ่ฮู้จะบ่ได้ฮู้มอง
ฮะ
บ่ได้ฮู้มอง
ตัวนี้หักกะเที่ยงครึ่ง
โดย
ประมาณบ่ายโมงบ่ จะไปนะ
โดย
ย่างไปคือเก่าเนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ยพอดีบ่เชียงสิออกไปพุ่นนะหลุดแหละคันว่านั่นก็ บ่ายโมงก็ เดี๋ยวบ่เชียงสิออกไปส่งเลยก็ได้
โดย
ไปส่งอยู่โรงเรียนอยู่ขวามือให้มันบ่
โดย
เอาพอดีเดี๋ยวไปเบิ่งโรงเรียนดอกซั่นพี่น้อง ไปได้หยังกินบัดนี้เนาะบ่มีแนวกินกัน
โดยลืมแล้ว
ฮะ
ครบ
คกบ่
โดย
ใช้สากได้ซะ
สากเทิง
อึบอึบ ฝั่งม่วงนี่ก็เนาะมายามใดก็ยังเป็นแต่ใบอยู่บ่เป็นหมากจักเทื่อ
โดย
<laughs> โอ้มีหยังน่ะทางนั้นน่ะบาดนี่
แบ่งโหลด
เอา โอ้โซน้อยบ่ เอาเดี๋ยวจังเบิ่ง เอาขึ้นได้บ่นี่
ได้
เบิ่งเด้อ
โอ้ยเพื่อน
เบิ่งอีกแน่เป็นนี่ไดนี่เนาะ โอ้เย็นคักแท้นี่ ทาแบบนี้เด้อคัก ใช้นี่ติ๊กทาระบบมือนี่
ยัง
<laughs> มีชั้นอันนี้วางไปเป็นนี่เลยบ่
โดย ก็เสร็จมือ
เข่ายังบ่ทันได้เกี่ยวบ่เข่าเจ้าน่ะ
เกี่ยวแล้ว
ใช้ โอ้ทางนั้นเนาะสบายดีเด้อเด้อ <laughs> โอ้เกี่ยวแล้วบ่เข่านะ
โอ้ยเกี่ยวแล้ว
โอ้เก็บรถนี่จังน้อยนี่
ยังบ่ทันได้แห้ง
เขาเจ้าว่าผลสิมาได้มื้อนี้น่ะพายุเข้า
เด้
เกี่ยวโตมันแก่หั่นแหละเนาะ
โดย
จุบอ่ะลงมาพี่ก่อนสั่ง ไปลูกไปแม่ขึ้นไปหากินข้าวเลยก็ได้ ใบเกลือก็ได้ไป
ได้
เอาไม้มาให้บ่เชียงก่อนก็ได้เอาลงมานั่งรุมพี่ละ เดี๋ยวสิไปส่งไปโรงเรียนก็ได้เด้อ บ่ได้ซื้อเนี่ยกินมาซ้ำพี่น้อง
อยู่โรงเรียนทำกับกินนั่นแหละ
อยู่โรงเรียนกินมาแล้ว เอาซะใบเกลือแล้วมานั่งพี่กินอยู่ดุมพี่ <laughs> อ๋อเนาะโอ้นี่ดอกอันนี้เปลี่ยนโซ่น้อยสมบ่เจ้าบ่น่ะ
แม่น ได้
มันดังใช่บ่
มันติดบ่ได้มันอันยานสูบยาน
โอ้แม่นๆๆบ่ได้เกี่ยวกับสูบกับหยังบ่ ลองเบิ่งเนาะ
นี่ถ่ายเถอะ ใส่ลองเบิ่งใช่หรือบ่ได้
อืม
บ่ได้ขี่ได้ที่ใดนะ
อืม
โดน
ได้ก็จังได้บ่ได้แล้วก็อย่าเนาะ
แม่น
<laughs> อืม อืมผู้ปล่อยไก่ออกมาเลย ซ้ำสิกินบาดนี่ รถน้องแบบมาไล่ไก่แม่ โอ้ เบิดเข้า ฮะ ครับไล่ไก่เข้าคอกก่อน อืม เอา หมกขังเรียบร้อยเด้อนี่เนาะเข่านี่เบิดเด้อนี่มันตอดนี่ เออ งามแท้ไก่ผู้ตัวนี้เนาะ เอาไปเฮ็ด
ยังได้อยู่ ทำไมลูกอ่อนแล้ว
เอาไปพูดเลย
สองตัวยามันโตตัวมัน
บ่ได้
อืม
กูลันนะกูลันนะกู แล้วก็แยกกู
แม่ละน้าคุณแล้ว
เดี๋ยวนี่ยับออกมาเจ้าน่ะละ
นั่งมาพี่มันก็บ่ฟัง
ยับออกมาพี่ เดี๋ยวมันโค้งมาพี่แหละ ไก่ขาวเนาะหายากได้ไก่ขาวนี่ โอ้ยอย่างนี้มือเลี้ยงอยู่ไก่ขาวนี่ ใช่ เอิ้นมาไหมลูก
กูโอ้ยคนนี้เอา
อะไร โอ้ สลัดเลยนี่ไก่ตัวนี้ <laughs> แม่แล้วบาทนี่ อย่าหรอก มันกินอิ่มเดี๋ยวมันก็นอนเนาะ
ป้าก่อนป้าก่อน
<laughs>
ไล่ไปดิ
อืม
หมูพี่
ใช้ทางใด โอ้เนาะ
คอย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 
คักได้นี่เข้าแบบนี้นี่
ยังบ่เห็นเขา
อันไล่เข้าข้ออีกต่างหากอีกบ่
แม่นละ
โอ้
ดินออก
โอ้ตายโอ้ โห โอ้ แต่ไม่ โอ้ย สะเละอันนี้
เอาสิเลย
คอกบ่เข้าเนาะ เอาใส่ ไล่ไก่เข้าคอกระบาดนี่ ไปไป ไปแล้วไปแล้ว
แล้วบ่ลูก มามอดแล้วบ่ ยังเลย
ข้าวน่ะดีแล้วดีอยู่ให้หน้าผู้
เกลือนเอาออก
ฮะไล่แล้วหาเนาะ ตัวขาวเดี๋ยวจังมันอันนั้น โอ้หอมผักกระแยงดิ สมมันมะขามเลยเนาะคุยนี่
โดย
คักเลยนี่ ใช้ข้าวกินนะบ่ ใช้ข้าวใบเกลือ
น้ำตาล
ฮะ
น้ำตาล
เอากินข้าวก่อนเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปเชียงชอบไปพุ่นแล้วสิไปส่งเจ้าเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งโรงเรียนเจ้านะ ข้าวกับน้ำตาล
เลย
แซ่บอยู่บ่เนาะ <laughs> บ่แซ่บปานใดแหละนี่เนาะข้าวกับน้ำตาล โอ้ยเนาะ ใช้คำใหญ่นี่กว่า <laughs> บ่แม่นเกลือเนาะ
น้ำตาล
อันอยู่โรงเรียนเจ้านี่ก็ส่วนหลายนี่ก็เจ้ามานี่มาแต่เรียนแล้วก็เมื่อกินอยู่เฮือนคือกันบ่
โดยมันก็กินข้าวเฮือน มันก็กินข้าวเฮือน
บางคนก็กินข้าวอยู่โรงเรียน
โดย
อ๋ออันข้าวอยู่โรงเรียนก็มีเพิ่นเลี้ยงใช่บ่
บ่คือข้าวเองไป
ถือข้าวแต่อยู่เฮือนชานเพิ่นถือไปเนาะ
โดย
อ๋อ กินอยู่พุ่นเนาะ
โดย
ห่อไปนะกันสิเว้ากัน ไปซื้ออันนี้กินมาซ้ำบ่เสียงกันมีแต่อันนี้แหละ มะกล้วยเอาอยู่บ่ กินข้าวกับมะกล้วยเนาะ
เอา โดย
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเด้อไปเอามะกล้วยมาให้ก่อนคือว่ามีอยู่
โดย
เอา
ขอบใจเด้อ
มะกล้วย เฮ็ดได้ซะเนาะกินตัวนี้แหละไปก่อน ลองกินเบิ่งอยู่แซ่บอยู่บ่มะกล้วยเป็นมะกล้วยไข่ แต่ก็เอาแกงหน่อไม้เด้เนาะบ่มีบ่
บ่มี
แกงหน่อไม้หน่อมันได้พอได้ กินตอนเที่ยงจังแซ่บแน่หรือว่าตำบักหุ่งเนาะ
โดย
อันแต่ว่ากกบักหุ่งอยู่ หม่องเจ้าอยู่นี่คือบ่เห็นมีจักกกเนาะ อยู่โพนพุ่นเนาะ
โดย
เป็นหมากแล้วบ่
โดยมากแล้ว
ฮะ
มากแล้ว
เป็นหมากแล้วโอ้ใกล้สิได้ตำแล้วซะเนาะ
โดย
คืออยู่แบบนี้เขาก็มากล้วยเนาะ
ก็
ฮะ
คือบ่ถือติ๊บลงมาบ่ลูก
เอาที่ก็ได้
ปั้นลงแบบนั้นลูกมากินข้าว
ใส่จานนู่นแหล้วเนาะใส่ถ้วยรถ เอา โอ้ลมเย็นแท้นี่เนาะ บรรยากาศนี่เนาะธรรมชาตินี่เนาะอันนี้ อันเกี่ยวเลยจังมือแล้วเอ้ยข้าวเจ้า
สองมื้อ
ก็ได้สองมื้อนี่บ่ อ๋อ เกี่ยวต่อเลยบ่นี่หรือว่าโจะนำ
โจ๊กน้ำคือว่าบ่อยากสุก
มันเป็นแบบ ข้าวแบบหม่องสุกแน่บ่สุกแน่เนาะ
แม่
มันบ่สม่ำเสมอ เนาะ บ่ได้มีข้าวเจ้าบ่เจ้า
บ่ได้มี
เน้นเป็นข้าวเหนียวอย่างเดียวบ่
แม่
เฮ้ย นี่ได้บาทนะ <laughs> เอ้า <laughs> เนาะ บ่ายโมงพอดีเนาะเดี๋ยวนี้กะ วันนี้กลับมาได้ซะไปเรียนต่อกลับมาจักโมง
บ่ฮู้
บ่ฮู้จักบ่
บ่ฮู้เวลาซ้ำเนาะ
โดย
โอ้ย
3:30
สั่นแหละเนาะ คันว่าหมู่พาเลิกก็แม่นเลิกนะเนาะ
โดย
<laughs> เขียนเนี่ยเขียนนั่นเขียนได้เนาะเขียนนั่นเขียนงาม แต่อ่านนั่นติด อ่านได้แต่บ่
บ่ได้
ยังบ่ได้อยู่
โดย
โอ้ยเนาะ นี่พี่น้อง เขียนได้แต่อ่านบ่ออกมันก็คือเก่าหั่นแล้วนี่เนาะอ่านออกเขียนบ่ได้นี่ก็ยังไคอยู่เด้ เพราะว่าเฮาซื้อทางปากแน่ คำเว้าแน่ เอาเรียนไปเรื่อยๆ พุ่นแหละ ขึ้นฮอด ม. พุ่นแหละจังสิอ่านได้
โดย พอแหละ
<laughs> ฮะ
พอแหละ
พอแล้วบ่
โดย
เอา ไปซะ พอก็พอได้เนาะ ผู้ น้ำตาล อันนี้น้ำมันบ่เสีย เอามาให้กินโลด เออ
ใช้บ่ได้บ่
แข็งเลย
ใช้ได้ ได้อยู่
ได้ ได้
เนาะ
บ่ได้
นั่นบ่ หมุนอีกลูก หมุนไปแฮงๆ โลด ใช่ ซ้ำเปิดผ้าเรียบร้อยแล้วนี่ก็เนาะ หมุนติ้วติ้วอยู่ บ่ได้กินจักเทื่อ ใจฮ้ายเราจน โอ้ บ่กินหรอกว่า มันหมุนเด้ ใช้ยังบ่ได้อยู่
นี่มันเองบ่ขาด
บ่ได้บ่
บ่ได้
ใช้เบิ่งหามา โอ้ย เนาะ เบิ่งมา นี่ จับหักคอโลด บิดโลดเลย เนี่ย ไปโรงเรียนต่อได้บ่บัดนี้ บ่เชียงสิไปส่งเนาะ ไปส่งลงกันพอได้พี่น้องเอ้ย ใช้กระเป๋าเจ้า
ไปเถิง
ไป เนาะ เอาไปก็เลยเฉยเด้อ พอดีเฮาสิออกไปพุ่นแหละ ไป พอดีแล้วทางน้องเพิ่นออกไปพุ่น สิไปส่ง เนาะ อันไปโรงเรียนนี่กะ เพิ่นเอิ้นนี่กะขึ้นนางคือกันบ่เจ้ากะ
โดย
ห้องนางหยังเกาะ นางแวบบ่ บ่ได้ห้องท้าวเลยเนาะ
บ่
เออ ขึ้นนางคือกันได้เนาะ
ตอนแม่ไปฝากเพิ่นไปจดนาง
จดนางคือกันเนาะ ใส่ชื่อนาง นางแวบพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
ใส่หมากหุ่งเจ้าบ่
โดย
โอ้ย ยังบ่ทันได้นั่นซ้ำนี่เนาะ
โดย
เออ เอาไป นี่ละ เข้าไปในพี้ละ ไปลูก ขึ้นไปรถเนาะ ย่างไกลแต่ได้ 2 กิโลปลายพุ่นเลยพี่น้อง เอา อยู่ข้างหน้านี่มีร้านค้าอยู่เลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวบ่เชียงจอดเบิ่งร้านค้าตะหน้าเลยพอได้ซื้อ ข้าวต้มขนม เนาะเนาะ โอ้ โอ้เนาะมันรถเต้นลงโคลงเคงเนี่ยเนาะ หมู่อยู่โรงเรียนนำกันจักคนลูก
หลายคน
ฮอดบ่10
อ้อ
ประมาณ10คนบ่ โอ้อันอยู่ในห้องเจ้าได้ซะ
ในห้องเรา มี17คน
อยู่ในห้องเจ้ารวมเบิดนั่น17คน
โดย
โอ้ อยู่โรงเรียนนี่ อยู่ป.1จนฮอดอันนี้บ่ ฮอดป.1ฮอดป.หยังก็
ป.5 จบป.5 แล้วก็ห้องม
ฮอดป .5 อ่ะเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็ไปลองไอ้ฮอนค่าเลย อ่ะบัดนี้พี่น้องซื้อน้ำซื้อในกินก่อน โอ้โอ้ลมแห้งลมแห้ง ใส่ โอ้ฝนตกเลยได้นี่ โอ้ ทางแม่ค้าเนาะสบายดีแม่ค้าเด้อ เอารถลูกเรื่องเอารถขนมกับผู้อยู่ในผู้เรื่องเอารถ ใช่เบิ่ง เดี๋ยวไปเชียงเอาอันสปอนเซอร์ก่อนสปอนเซอร์อีกก่อน อันนี้ใช้ลบเป็นอันใช้แยกก็ได้ ใช้ขนมบาวบ่ไปเรื่องเอาแม่ขนมไปใส่ถุงไป ใช้พอแหละ
โดย
อ้าวเนาะ เอาถามทั้งแม่ค้าเพิ่นอยู่เท่าไหร่
29,000
อันตัวนี้ได้ลูก
โดย
รวมเบิดแล้วบ่
รวมแล้ว
อ่ะ นั่นล่ะ 29,000
3บ่มี1,000เอาขนมซะเนาะ
โดยให้ก็ได้ เอาไปลูกเอาลูกอมเนาะเพิ่น <laughs> ไป
เด้อ
โอ้ย โอ้ฝนมาได้นี่เนาะ ฝนแห้งได้นี่เนาะ
ล้ม
ไปดูไป เอาบัดนี้เนาะไป ผู้แรกพี่น้อยพบพ่อกันอยู่หน้าโรงเรียนของทางน้องแวบ อ่ะบัดนี้ตัดภาพมาฮอดได้แม่นบ่ลูกนี่
บ่แม่นยับลงอีก
ใช่
ยับลงอีกจังหน่อยยังไงก็ฮอดเด้คอยเห็นอยู่
อันนี้บ่
เด้อเด้ตัวนักเรียนแลนอยู่
อันนี้มองนี่บ่ทางเข้านะ
บ่แม่นพุ่น
เอ้า
ยับไปพุ่นเลย
เอาโรงเรียนตัวนี้เพิ่นโรงเรียนมบ่นี่นะ
โดย ถ้าเฮาป.5เพิ่นสิขึ้นมาเรียนอยู่พี่
โอ้ของเจ้าอยู่โซนลุ่มพี่นี่เนาะ
โดย ตอนนั้นขึ้นเรียนอยู่เทิงตอนนั้นเป็นลงลุม
โอ้ถือว่าไกลโค้งไกลเด้เนาะอันนี้เนาะ
โดย
ใช่นี่บ่
โดย
นี่หมองโคขามนี่เนาะ
โดย
เอามาเห็นน้ำกันครั้งแรกบ่เสียงกับพี่น้อยเนาะ เอา ปลาดุกบานนี้ลง ถือเอาเลิกขนมเจ้าเด้อ
โดย
ไป <laughs> เบิดละบ่
โดย
เอาลูกเอามาพี่ก่อนก็ได้ เอาอันนี้บ่เสียงเอาให้เจ้าไว้ซื้อ อันนี้อยู่ในกินอีกมื้อก็ได้เด้อลูกเด้อซื้อข้าวต้มขนมมันน่ะเด้อ
โดย โดย โดยขอบใจเด้อ
เด้อเอาเด้อ ซื้อโรงเรียนหยังเกาะนี่น่ะ
โรงเรียนใช่ว่าเขาลืมเลยปะ
ฮะ โรงเรียนหยังเกาะ
เขาลืมแล้ว
ไปย่างไปเบิ่งป้ายพุ่น โอ้นี่เด้เนาะ ทางเข้านี่เนาะ
โดย
อันนี้บ่ชื่อป้ายโรงเรียนน่ะ
โดย
โรงเรียนประถมสมบูรณ์ศึกษา บ้านไซบ่ลูก บ้านไข่บ่
จักเลย
บ้านไข่ภูเงินเนาะ
โดย
เอานี่แหละพี่น้องป้ายอยู่นี่แหละเนาะอ่านเบิ่งน้ำกัน อันนี้น่ะอยู่ป.1 มันบ่
เฮานี่บ่
แม่น
ป.4
ฮะ
ป.4เฮา
บ่อันเฉพาะอยู่โซนนี้นะ
ถ้าพี่ฮะป.1เฮาถ้าพี่ปเกียม
ปเกียมแล้วก็ฮอดอัน
โดย ป.1
ป.1 เนาะ
โดยถ้าพี่ปเกียมถ้าพี่ป.1
ถ้าป.5 จังขึ้นไปอีกโซนหนึ่งเทิงพุ่น
โดย
เอาใส่ข้าวห้ามข้าวเฮียนดู
โดย
เอาลาพี่ละน้องได้ดู
โดยสบายดี
เอานั่นแหละเนาะไปบัดนี้เขาห้ามเขาเฮียน ผู้ทางน้องๆเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ละผู้แต่ละคน เนาะปะเนาะอย่าพากันปีนกุกขามนะลูกเด้อ ลมซ้ำมันสูง มีแต่ลักหัวซ้ำ ผู้พี่น้องเอ้ย แต่หำแต่เฮียน เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเนาะเขาทำเขาเฮียนต่อรอบเช้าก็อีกรอบนึงตอนเที่ยงก็อีกรอบนึงตอนบ่ายเนาะคันสิว่าก็ มื้อหนึ่งมีอยู่2เวลา แต่ว่าข้าวน้ำซ้ำปลานี่ก็ขึ้นอยู่กับเฮาสะดวกแบบใด ส่วนหลายนี่เพิ่นก็สิถือมาแต่บ้านแล้วก็มากินอยู่พี่เลย หรือว่าโรงเรียนใกล้เฮือนซานก็ย่างขึ้นไปกินแล้วจังเข้ามาเรียนต่อแบบนี้นะพี่น้องเนาะ ไปเนาะตามนั้นแหละทางหมู่เสียงลาพี่ลาน้องไป อีกคือเก่าคือเดิมเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าว ทางน้องแวบนี่แหละพี่น้องเนาะมาส่งเราอยู่โรงเรียนมาเบิ่งน้ำกัน ถือว่ากว้างขวางเนาะอันนี้อยู่ปเกียมฮอดป.1 ป.2 ป.3 ป.4และป.5อยู่เทิงพุดขึ้นฮอดม.7พี่น้องต่อไปพุ่นละโซนเทิงพุ่นเนาะ อ่ะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะเข้ามามาชมเป็นกำลังใจให้ ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ ลมห่วยแท้นี่ หนาวเริ่มมาแล้วนี่